สวัสดีค่ะพบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม ราคาทองคำสปอตสัปดาห์ที่แล้วเคลื่อนไหวกรอบ 4,164 ถึง 4,264 ดอลลาร์ ปิดตลาดคืนวันศุกร์ 4,198 ดอลลาร์ ลดลง 9.9 ดอลลาร์จากวันพฤหัส ทั้งสัปดาห์ลดลง 24 ดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นผลจากแรงเทขายทำกำไรหลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้น จากการเก็งกำไรเรื่องเฟดจะลดดอกเบี้ย ในการประชุมสัปดาห์นี้ ปัจจัยหนุนสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่ทำให้ นักลงทุน มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าเฟดมีโอกาสลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมตอนนี้ล่าสุดประมาณ 88% แล้วนะคะ ก็มาจากการจ้างงาน ADP เดือน พฤศจิกายนตัวเลขลดลง 32,000 ตำแหน่ง ซึ่งก็เป็นการสนับสนุนว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยแน่ๆนะคะ เราก็มีข่าวว่าธนาคารกลางเข้าซื้อทองคำในเดือนตุลาคม 53 ตัน เป็นการเข้าซื้อรายเดือนสูงที่สุดของปีนี้นะคะเป็นปัจจัยหนุนอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ทางด้านกองทุน SPR สัปดาห์ที่แล้วเข้ามาซื้อทองคำ 4.82 ตัน สัปดาห์นี้ประเด็นสำคัญก็คงเป็นเรื่องของการประชุมเฟด ซึ่งคาดการณ์ว่าเฟด น่าจะลดดอกเบี้ย 0.25% ซึ่งก็เป็นการลดครั้งที่ 3 ของปีนี้ แต่ว่าที่สำคัญก็คงติดตามเรื่อง dot plot แล้วก็ การแถลงของเจอโรม พาวเวลประธานเฟดด้วยค่ะ แนวโน้มราคาทองคำ คาดว่าเคลื่อนไหว sideway แล้วยังอาจจะต้องระวังแรงเทขายออกมา แนวรับ 4,175 ดอลลาร์ 4,150 ดอลลาร์ แนวต้าน 4,220 ดอลลาร์ แล้วก็ 4,240 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งขายออกของสมาคมวันเสาร์ 63,500 บาท ลดลง 200 บาทค่ะ ทั้งสัปดาห์ลดลง 500 บาทนะคะ เป็นผลจากทองสปอตที่ลดลงแล้วก็เงินบาทที่แข็งค่าขึ้นด้วยค่ะ ทองแท่งให้แนวรับ 63,150 บาท 62,950 บาท แนวต้าน 63,600 บาท แล้วก็ 63,800 บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะลงทุนระยะสั้น ถ้าเกิดมีการ rebound ให้แนะนำให้ขายออกไปก่อนนะคะ ก็ขึ้นไปประมาณ 63,800 บาท 63,900 บาท ขายออกไปก่อนนะคะ เข้าซื้อรอดูก่อนนะคะ wait and see ก่อน Gold Future เก็งกำไรฝั่งซื้อ 4,175 ดอลลาร์ แล้วก็ตัดขาดทุน 4,165 ดอลลาร์ค่ะ Gold Line Future ซื้อเก็งกำไร 4,190 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 4,179 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาท วันศุกร์ก็แข็งค่าขึ้น 18 สตางค์ 31 บาท 82 สตางค์ค่ะทั้งสัปดาห์แข็งค่าขึ้นประมาณ 15 สตางค์ค่ะ เงินบาทยังมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงจากประเด็นที่เฟดมีแนวโน้มลดดอกเบี้ยในการประชุมรอบนี้ แนวรับ 31 บาท 60 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 32 บาท 10 สตางค์ค่ะ สำหรับ USD Future สัญญาเดือนธันวาคมให้แนวรับ 31 บาท 50 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 32 บาทค่ะ trading ตามกรอบได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ